สำหรับผมวิเคราะห์หน้าช่องเมื่อวานนะครับถือว่าน่าเสียดายไปอย่างมากเลยนะฮะโดยที่ 10 คู่ที่ผมเลือกไปนะครับตายไป 4 คู่ที่เหลือถือว่าเป็นไปตามคาดนะครับโดยที่คู่แรกผมต่อแมนซิตี้ไปที่2เมตร25คู่นี้ตายนะครับผมสกอร์จบไปที่ 1-2 และคู่ที่ 2ผมลองเอเวอร์ตันไปบอปานะครับคู่นี้ก็ตายอีก 1 คู่นะฮะสกอร์จบที่ 0-2 ส่วนคู่ที่ 3 ผมลองเบอร์ลี่ไปนะครับผมคู่นี้กินเต็มฮะจบที่ 1-0 ส่วนคู่ที่ 4 ผมต่อนิวคาสเซิลไปที่ 1 เมตรนะครับคู่นี้ได้ครึ่งนึงนะฮะจบที่ 3-2 และคู่ที่ 5 ผมต่อเชลซีไปที่เสมอนะครับคู่นี้ตายนะฮะโดยสกอร์จบที่2-1นะครับและคู่ที่ 6 ผมต่อบิลเบาที่ครึ่งเมตรคู่นี้กินเต็มนะครับสกอร์จบไป 3-0 ส่วนคู่ที่ 7 คู่เรอัลมาดริดผมเชียร์ที่สกอร์สูงนะครับที่2เมตรครึ่งคู่นี้ก็ตายไปอีก 1 คู่นะฮะสกอร์จบไปที่1-1และคู่ที่ 8 ผมต่อ AC มิลานไปที่เกือบ1เมตรคู่นี้กินเต็มนะครับจบที่ 2-0 และคู่ที่ 9 ผมลองโวลส์บวกไปนะครับที่เกือบ1เมตรคู่นี้ก็กินเต็มนะฮะจบที่ 0-0 และคู่สุดท้ายคู่ที่ 10นะฮะผมวางกักบักไปที่เสมอนะครับผมคู่นี้วัดวานะฮะจบที่ 1-1 และก็สำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันใหม่นะฮะ กราบสวัสดีครับสวัสดีกันอีกครั้งนะฮะผมตัวตึงบอลเต็งนะครับและสำหรับโปรแกรมวิเคราะห์แนวทางฟุตบอลคือวันอาทิตย์สุดสัปดาห์ที่ 9 กุมภาพันธ์ปี 2568 นะครับวันนี้ผมหยิบมาฝาก8คู่เช่นเคยนะฮะโดยจะมีบอลถ้วยอยู่1รายการอีก3รายการเป็นบอลลีกนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ FA ครับบุนเดสลีกาเยอรมันลาลิกาสเปนแล้วก็กาโชเซนาอิตาลีนะครับโดยที่คู่แรกที่ผมหยิบมาฝากก็จะเป็นทางด้านของแบล็คเบิร์นโรเวอร์เปิดบ้านกับวูฟแฮมตันและคู่ที่2พีมัสอาไกเปิดบ้านเจอลิเวอร์พูลนะฮะคู่นี้ทายสกอร์ได้เหมือนเดิมนะครับส่วนคู่ที่3แอสตันวิลล่าเปิดบ้านเจอสเปอร์และคู่ที่4แอร์เบไลซิกเปิดบ้านเจอซังเปาลีคู่ที่5ลาซิโอเปิดบ้านเจอมอนซาและคู่ที่6นาโปลีเปิดบ้านเจออูดิเนเซ่คู่ที่7เลอัลโซเซดาดเปิดบ้านเจอเอสปันยอนและคู่สุดท้ายคู่ที่8นะครับผมเซบีย่าเปิดบ้านเจอบาร์เซโลนาแล้วก็ก่อนจะไปเริ่มวิเคราะห์กันนะครับผมฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะและถ้าหากว่าเราพร้อมกันแล้วเราก็ไปลุยกันเลยครับ สำหรับคู่แรกถึงคู่ที่3นะครับผมจะอยู่ในศึกของ FA ครับนะฮะโดยที่คู่แรกก็เป็นทางด้านของแบล็คเบิร์นโรเวอร์เปิดบ้านเจอกับวูฟแฮมตันในเวลา 1 ทุ่มครึ่งโดยที่แฮนดิแคปแรกมาให้ทางด้านของวูฟแฮมตันนะครับต่อที่เกือบ1เมตรราคา2ลงไป1กิกนะครับอยู่ที่ครึ่งเมตรและกำแพงสูงต่ำที่2เมตร25ถึง2เมตรครึ่ง สำหรับฟอร์มปัจจุบันนะฮะทางด้านของเจ้าบ้านแบล็คเบิร์นโรเวอร์นะครับพวกเขาเป็นทีมจากแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะฮะและตอนนี้อยู่ในลำดับที่ 5 เลยนะครับโดยการได้แข่งมา31 ครั้งชนะ 13 เสมอ 6 แล้วก็แพ้ไปอีก 12 ยิงได้ 35 เสียไป 31 เก็บไปได้อีก 45 แต้มส่วนวูฟแฮมตันลังท้ายมาในลำดับที่ 17 จากพรีเมียร์ลีกเลยนะครับโดยการได้แข่งมา 24 ครั้งชนะ 5 เสมอ 4 แล้วก็แพ้ไปอีก 15 ครั้งยิงได้ 34 เสียไป 52 เก็บมาได้อีก 19 แต้ม Head to head สำหรับคู่นี้นะครับพวกเขาเจอกันครั้งล่าสุดคือปี 2017 นะครับเมื่อวันที่ 22 เดือนที่ 4 นะฮะก็จะเป็นทางด้านของวูฟแฮมตันครับที่เปิดบ้านเสมอกับแบล็คเบิร์นโรเวอร์ไปที่ 0-0 และอีก 2 เกมก่อนนั้นก็เสมอไปอีก 2 ครั้งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของวูฟแฮมตันนะครับที่เปิดบ้านเสมอกับแบล็คเบิร์นโรเวอร์ไปที่ 0-0 และก็แบล็คเบิร์นโรเวอร์เปิดบ้านยันเสมอกับวูฟแฮมตันนะครับไปอีก 1-1 แล้วถ้าเรามาดูผลงาน 10 เกมล่าสุดจากธุรการของเจ้าบ้านแบล็คเบิร์นโรเวอร์นะครับ พวกเขาชนะไปได้เพียงแค่ 3 ครั้ง เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 6 ครั้งเลยนะครับ และแถมเฉลี่ยยิงที่ 0.9 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 1.1 ลูกต่อเกม ทั้ง 10 เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินไปได้เพียงแค่ 4 ครั้ง จบเกมสูงไปอีก 4 ครั้งนะครับ นัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้กับควีนพาร์คเรนเจอร์นะฮะที่ 2-1 ส่วนทางฝั่งวูฟแฮมตันเองนะฮะ 10 เกมล่าสุดของพวกเขาถือว่าดูดีกว่านะครับ โดยการที่ชนะไปถึง 4 ครั้ง เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 5 ครั้ง เฉลี่ยยิงอยู่ที่ 1.3 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 1.5 ลูกต่อเกมนะครับ แต่ว่าทั้ง 10 เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินมาได้ถึง 6 ครั้ง จบเกมสูงไปอีก 4 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านชนะวิลล่าไปนะครับที่ 2-0 ส่วนผลงานในบ้านของแบล็คเบิร์นโรเวอร์นะครับ โดย 5 นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปได้เพียงแค่ 2 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่พวกเขาแพ้เฮาซิตี้ไปที่ 1-0 แพ้เบิร์นลี่ไปอีก 1-0 แล้วก็ชนะพอร์ตสมัธไปได้อีก 3-0 นะครับ นัดต่อมาก็แพ้กับทางด้านของโคเวนทรีซิตี้ไปอีก 2-0 ส่วนนัดล่าสุดที่ในบ้านก็เปิดบ้านชนะเพรสตันนอร์ทเอนนะครับไปที่ 2-1 ทางฝั่งทีมงานวูฟแฮมตันนะครับผมผลงาน 5 นัดล่าสุดที่พวกเขาเล่นนอกบ้านก็ดูดีกว่าเช่นเคยนะครับโดยการที่พวกเขาสามารถชนะไปถึง 2 ครั้งเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้ง โดยจะมีชนะเลสเตอร์ซิตี้ที่ 3-0 เสมอกับสเปอร์ไปอีก 2-2 แล้วก็ชนะทางด้านของบริสตอลซิตี้นะครับไปได้อีก 2-1 นัดต่อมาก็แพ้นิวคาสเซิลไปอีก 3-0 แล้วก็แพ้เชลซีอีก 3-1 นะฮะ สภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับผมโดยทางฝั่งเจ้าบ้านแบล็คเบิร์นโรเวอร์ไม่มีรายงานเรื่องตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมจากล่าสุดนะครับส่วนตัวชูโรงของพวกเขาก็จะมีชื่อทางด้านของท็อดแคนเวล มาตาโกเย่ไรอันเฮด แล้วก็ไทรินโทแลนด์นะครับส่วนทางฝั่งของวูฟนะฮะนัดนี้พวกเขาจะได้ตัวทางด้านของชาวโกเมสนะครับพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งนะฮะส่วนตัวเจ็บของพวกเขาก็จะมีชื่อทางด้านของยอร์เกนสตาร์ลาเซนเยสันมอสเกล่าเอนโซกอนซาเลสซาซาคาไลซิสและก็เลออนชิโวมนะครับและตัวชูโรงของพวกเขาก็จะมีชื่อทางด้านของมาเทอุสคุนยาชองลินเนอร์เบลกาดกอนซาโลอูเอเดสและก็ลายานไอนูรีนะครับ ถ้าเอาจริงๆนะครับผมถือว่าเกรดบอลห่างกันแบบชัดเจนเลยนะครับเดี๋ยวเราฟังทีมอย่างวูฟแฮมตันนะฮะผมว่าพวกเขาไม่น่าจะแพ้ทีมจากลีกรองหรอกนะฮะและแถมผลงานช่วงหลังวันนี้ถือว่าก็ย่ำแย่พอสมควรเลยนะครับแต่นัดล่าสุดพวกเขาเพิ่งเปิดบ้านชนะวิลล่าไปนะฮะที่ 2-0 และซึ่ง 3 เกมก่อนหน้านั้นพวกเขาแพ้ไป 3 นัดรวดเลยนะครับและแถมเป็นการเรียกความมั่นใจกลับมาได้พอสมควรเลยนะฮะส่วนทางฝั่งของเจ้าบ้านแบล็คเบิร์นโรเวอร์โดย 5 นัดล่าสุดในเกมลีกพวกเขาสามารถชนะไปได้เพียงแค่1ครั้งเองนะครับแล้วก็แพ้ไปอีก 4 นัดแถมโดนยิงรวมๆไปถึง 8 ประตูอีกด้วยนะครับและโจทย์ที่เปิดมาให้วันนี้ผมก็มองว่าไม่น่าจะยากเกินไปนะครับสำหรับทางด้านของวูฟแฮมตันอยากให้สำหรับคู่นี้ผมขอต่อไว้หน้าของวูฟแฮมตันนะครับที่ครึ่งเมตร เรามาต่อคู่ที่2นะฮะคู่นี้ร่วมทายสกอร์ได้เหมือนเดิมเลยนะครับสามารถพิมพ์คำตอบทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะและคู่นี้ก็จะเป็นหน้าของพีมัตอาไกนะครับเปิดบ้านกับลิเวอร์พูลในเวลา4ทุ่มตรงโดยได้แฮนดิแคปแรกเปิดให้หน้าของลิเวอร์พูลนะครับต่อที่2เมตร25และค่าซองแรงลงไป1กิ๊กอยู่ที่2เมตรและกำแพงสูงต่ำที่3เมตร25ถึง3เมตรครึ่ง เดี๋ยวฟอร์มปัจจุบันนะฮะทางด้านของเจ้าบ้านพีมัตอาไกนะครับเป็นทีมจากแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะฮะและตอนนี้พวกเขาลังท้ายมาในอันดับที่ 24 เลยนะครับโดยการที่แข่งไป 30 ครั้งชนะได้เพียงแค่5ครั้งเสมอ 10 แล้วก็แพ้ไปอีก 15 ครั้งยิงใน 29 เสียไป 63 เก็บมาได้อีก 25 แต้มส่วนลิเวอร์พูลเป็นทีมจากพรีเมียร์ลีกนะครับและตอนนี้เป็นจ่าฝูงอยู่ด้วยนะฮะโดยการที่แข่งไป 23 ครั้งชนะ 17 เสมอ 5 และก็แพ้ไปอีก 1 ครั้งยิงได้ 56 เสียไป 21 เก็บมาได้อีก 56 แต้ม Head to head สำหรับคู่นี้พวกเขาเคยเจอมาเพียงแค่ 2 ครั้งเองนะครับโดยนัดแรกจะเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลนะฮะที่เปิดบ้านเสมอกับพีมัตอาไกลไปที่ 0-0 เมื่อวันที่ 8 เดือนที่ 1 ของปี 2017 นะครับส่วนนัดล่าสุดที่คู่เจอกันก็จะเป็นทางด้านของพีมัตอาไกลที่เปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูลไปที่ 1-0 เมื่อวันที่ 19 เดือนที่ 1 ของปี 2017 นะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน 10 เกมล่าสุดจากฤดูกาลของเจ้าบ้านพีมัตอาไกนะฮะ พวกเขาสามารถชนะไปถึง 2 ครั้งเสมอ 4 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 0.8 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 1.8 ลูกต่อเกมเลยนะครับ และแถมทั้ง 10 เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินมาได้ถึง 5 ครั้ง วัดวาไปอีก 1 แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 5 ครั้งเลยนะครับ ซึ่งนัดล่าสุดพวกเขาเพิ่งเปิดบ้านชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไปนะฮะที่2-1 ส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับผมผลงาน 10 เกมล่าสุดของพวกเขาถือว่ายอดเยี่ยมอยู่เช่นเคยนะครับ โดยการที่ชนะไปได้ถึง 6 ครั้งเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 2.3 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 0.9 ลูกต่อเกมนะครับ ทั้ง 10 เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินมาได้ถึง 5 ครั้ง จบเกมสูงไปอีก 5 ครั้งนะครับ นัดล่าสุดเพิ่งเล่นในรายการของ EFL มานะฮะ แล้วพวกเขาก็เปิดบ้านถล่มสเปอร์ไปได้ที่ 4-0 ส่วนผลงานในบ้านของพรีมัสอาไกลนะครับผมโดย 5 นัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าขี้เหร่ไปพอสมควรเลยนะครับชนะไปเพียงแค่1ครั้งเสมอ 2 แล้วแพ้ไปอีก 2 ครั้ง โดยจะมีเสมอบริสตอลซิตี้นะครับไปที่ 2-2 เสมอออกฟอร์ดยูไนเต็ดไปอีก 1-1 แล้วก็แพ้ควีนปาร์คเรนเจอร์ไปอีก 1-0 แพ้เบอร์ลี่ไปอีก 5-0 ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะฮะพวกเขาก็เปิดบ้านชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไปนะครับไปที่ 2-1 เรามาดูทางหน้าของลิเวอร์พูลก่อนนะฮะ โดยผลงาน 5 นัดล่าสุดที่พวกเขาเล่นนอกบ้านก็ถือว่าดูดีกว่านะครับ ชนะไปได้ถึง 2 ครั้งเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้ง โดยจะมีแพ้สเปอร์นะครับที่ 1-0 เสมอกับฟอเรสต์ไปอีก 1-1 ชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้อีก 2-0 แล้วก็แพ้ PSV นะครับไปอีก 3-2 ส่วนนัดล่าสุดก็บุกไปชนะบอร์นมัธนะครับที่ 2-0 สภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับเดี๋ยวเราฝั่งของเจ้าบ้านพีมัตอาไกไม่มีรายงานเรื่องตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมจากล่าสุดนะครับผมส่วนตัวเจ็บค้างสต็อกก็จะมีเพียงแค่ 3 แข้งเองนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโจเซฟเอ็ดเวิร์ดเบนเดนกาโรเวแล้วก็คอร์เนลซูดนะฮะและตัวชูโรงของพวกเขาก็จะมีชื่อทางด้านของมุสตาฟาบันดูลามี่อัพไฮไรอันฮาร์ดี้แล้วก็ทีโมเตอุสปูชาร์นะครับส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลก็ไม่มีรายงานเรื่องตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมจากล่าสุดนะฮะและแถมตัวเจ็บก็มีเพียงแค่1รายเองนะครับโดยจะเป็นทางด้านของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเพียงแค่1รายเองนะครับส่วนตัวชูโรงของพวกเขานะฮะก็จะมีชื่อทางด้านของดาวินนูนเยส หลุยส์ดิอาฟ ฮาวิเอลเลียส เฟเดริโก เคียซ่า แล้วก็เจมส์แมคคอนเนลนะครับ ผมว่าหน้านี้ทางด้านของลิเวอร์พูลน่าจะมีการ rotation แบบเต็มระบบเลยนะฮะ แต่ผมก็เชื่อว่าทางด้านของศักยภาพทีมนะครับยังไงก็เหนือกว่าแบบชัดเจนเลยนะฮะ ส่วนตัวหลักของพวกเขานะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของดาวินนูนเยส เฟเดริโก เคียซ่า ฮาวิเอลเลียส แล้วก็หลุยส์ดิอาซก็ยังมีชื่ออยู่ในเกมนี้อีกด้วยนะฮะ ซึ่งผมว่าน่าจะสบายเลยนะครับสำหรับทางด้านของลิเวอร์พูล ส่วนทางฝั่งของเจ้าบ้านนะครับผมอาการน่าเป็นห่วงมากๆเลยนะครับ โดยจากลีกของพวกเขานะครับพวกเขาอยู่บ๊วยของตารางเลยนะฮะ และแถมผลงานของพวกเขาก็ถือว่าเละเทะพอสมควรเลยนะครับ และแถมฟอร์ม6นัดล่าสุดของลิเวอร์พูลนะฮะพวกเขายิงขั้นต่ำที่2ลูกเกือบทุกเกมเลยนะครับ และแถมนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านถล่มสเปอร์มาได้ที่ 4-0 และแถมโจทย์ที่เปิดมาให้วันนี้ผมก็มองว่าไม่น่าจะยากเกินไปนะครับสำหรับทางด้านของลิเวอร์พูลอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมขอต่อไว้หน้าของลิเวอร์พูลนะฮะที่2เมตร เรามาต่อคู่ที่3นะครับผมเป็นคู่ดึกสุดของรายการ FA คัพเลยนะฮะโดยจะเป็นหน้าของแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในเวลาเที่ยงคืน 35 นาทีนะฮะแฮนดิแคปแรกจะเปิดหน้าของแอสตันวิลล่าต่อที่เกือบ1เมตรและค่า2ไหลขึ้นไป1กิ้งนะครับอยู่ที่1เมตรและกำแพงสูงต่ำที่3เมตร25ถึง3เมตรครึ่ง สำหรับคู่นี้เป็นทีมจากพรีเมียร์ลีกกันทั้งคู่เลยนะครับโดยฟอร์มปัจจุบันของเจ้าบ้านแอสตันวิลล่านะครับตอนนี้พออยู่ในอันดับที่8เลยนะฮะโดยการได้แข่งไป24 ครั้งชนะ 10 เสมอ 7 และก็แพ้ไปอีก 7 ยิงได้34 เสียไป 37 เก็บมาได้อีก 37 แต้มส่วนทางฝั่งของสเปอร์นะครับผมอยู่ในอันดับที่ 14 เลยนะฮะโดยการได้แข่ง24 ครั้งชนะ 8 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปอีก 13 ยิงได้48 เสียไป 37 เก็บมาได้อีก 27 แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอมาถึง 11 ครั้งเลยนะครับ และแถมจะเป็นทางฝั่งของสเปอร์นะครับที่ชนะไปถึง 7 ครั้ง แอสตันวิลล่าชนะไปอีก 4 ครั้ง เดี๋ยว 2 นัดล่าสุดที่เจอนะฮะ ก็จะเป็นทางฝั่งสเปอร์นะครับที่เหมาชนะไป 2 นัดรวด เดี๋ยวที่นัดแรกนะครับผมสเปอร์บุกไปถล่มแอสตันวิลล่าได้ที่ 4-0 เมื่อวันที่ 10 เดือนที่ 3 ของปี 2024 นะฮะ ส่วนนัดล่าสุดนะครับผมสเปอร์ก็เปิดบ้านถล่มแอสตันวิลล่าอีกครั้งนะครับไปที่4-1 เมื่อวันที่ 3 เดือนที่ 11 ของปี 2024 แล้วถ้าเรามาดูผลงาน 10 เกมล่าสุดจากฤดูกาลของเจ้าบ้านวิลล่านะครับ พวกเขาสามารถชนะไปถึง 4 ครั้ง เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้ง และโดยเฉลี่ยยิงที่ 1.7 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 1.5 ลูกต่อเกมนะครับ แถมทั้ง 10 เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินมาได้ถึง 4 ครั้ง จบเกมสูงอีก 5 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้กับวูฟแฮมตันนะครับที่ 2-0 ส่วนทางฝั่งของสเปอร์นะครับ โดย 10 เกมของพวกเขาสามารถชนะไปถึง 4 ครั้ง เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 5 ครั้ง และโดยเฉลี่ยยิงที่ 1.4 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 1.5 ลูกต่อเกมเลยนะครับ ทั้ง 10 เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินมาได้ถึง 5 ครั้ง จบเกมสูงไปอีก 3 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้กับลิเวอร์พูลนะฮะแบบเละเทะเลยนะครับที่ 4-0 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของวิลล่านะฮะถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับเดี๋ยว5นัดล่าสุดของพวกเขาสามารถชนะไปถึง 3 ครั้งแล้วก็เสมอไปอีก 2 ครั้ง โดยจะมีเสมอไบรตันนะฮะไปที่ 2-2 ชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปอีก 2-1 แล้วก็ชนะเวสต์แฮมไปได้อีก 2-1 นะครับนัดต่อมาก็เปิดบ้านเจอเวสต์แฮมอีกครั้งนะฮะในเกมลีกแล้วก็เสมอไปที่ 1-1 ส่วนนัดล่าสุดที่พวกเขาเล่นในบ้านนะครับพวกเขาก็เปิดบ้านถล่มเซลติกไปได้ 4-2 ส่วนทางฝั่งของสเปอร์นะครับโดยผลงาน 5 นัดล่าสุดที่พวกเขาเล่นนอกบ้านก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่2ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้ง โดยจะมีแพ้อาร์เซนอลที่ 2-1 แล้วก็แพ้เอเวอร์ตันไปอีก 3-2 นัดต่อมาก็ชนะฮอฟเฟนไฮม์นะครับไปได้อีก 3-2 แล้วก็ชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้อีก 2-0 ส่วนนัดล่าสุดที่พวกเขาเล่นนอกบ้านนะฮะก็บุกไปแพ้ให้กับลิเวอร์พูลที่ 4-0 สภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับทางฝั่งของเจ้าบ้านวิลล่านะครับไม่มีรายงานเรื่องตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดนะฮะและตัวเจ็บก็มีในด้านเดิมๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของปาอูตอเรส ลอสบาร์ลีย์ไทโรนมิงแมทธิวแคสแล้วก็โอลีวัสกินนะครับและตัวชูโรงของพวกเขานะฮะก็อยู่กันครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของจาคอบแรมซี่มอร์แกนโรเจอร์มาโกอาเซนซิโอแล้วก็ดอนเยลมาเล่นนะฮะส่วนทางฝั่งของสเปอร์นะครับผมก็ไม่มีรายงานเรื่องตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดเช่นเดียวกันนะครับและแถมตัวเจ็บมีเพียบเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโดมินิกโซลันเก้คริสเตียนโรเมโร กุยโมวิคาริโอ เดสตินี อูโดกี้ เจมส์แมดดิสัน วิลซงโอเดแบร์ ริชาร์ลิซอน ดิโมแวนเนอร์ เบรนเนนจอห์นสัน แล้วก็ลาดูดากูซินนะครับ ส่วนตัวชูโรงของพวกเขานะฮะก็เป็นหน้าเดิมๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าของซองฮึงมิน มาติสเตล ไมกี้มัว ลูคัสเบิร์กวัน และก็เดยานครูเซฟสกี้นะฮะ สำหรับคู่นี้นะครับผมทางฝั่งของสเปอร์ถือว่าชื่อชั้นดูเหนือกว่าแบบชัดเจนเลยนะครับแต่ว่าผลงานช่วงหลังมานี้ถือว่าน่าเป็นห่วงพอสมควรเลยครับทางฝั่งของสเปอร์และแถมตัวเจ็บของพวกเขามีเพียบอีกด้วยนะฮะซึ่งผมมองว่าน่าจะกระทบกับการ rotation อยู่บ้างนะครับส่วนทางฝั่งของวิลล่านะครับผมว่านัดนี้พวกเขาน่าจะเรียกความมั่นใจกลับมาได้เลยนะฮะหลังจากนัดล่าสุดที่พวกเขาบุกไปแพ้กับวูฟแฮมตันนะครับไปที่ 2-0 และแถมผลงานในบ้านนะฮะนัดล่าสุดของพวกเขาถือว่าไร้พ่ายเลยนะครับและบวกกับฟอร์มของสเปอร์ที่เอาแน่เอานอนไม่ได้อีกด้วยยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอต่อไปในหน้าของแอสตันวิลล่านะครับที่เกือบ1เมตร เรามาต่อคู่ที่ 5 นะฮะในศึกของบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเดี๋ยวจะเป็นหน้าของแอร์เบเลซิกเปิดบ้านเจอกับซังเปาลีในเวลา 5 ทุ่มครึ่งแฮนดิแคปแรกจะเปิดหน้าของไลซิกนะครับต่อที่ 1 เมตรราคา2ลงไป1กิกนะฮะอยู่ที่เกือบ 1 เมตรและกำแพงสูงต่ำอยู่ที่เกือบ 3 เมตรถึง 3 เมตร เดี๋ยวปัจจุบันเจ้าบ้านไลซิกนะครับตอนนี้พวกเขาอยู่ในลำดับที่ 4 เลยนะฮะโดยการได้แข่งมา 20 ครั้งชนะ 9 เสมอ 6 แล้วก็แพ้ไปอีก 5 ครั้งยิงได้ 34 เสียไป 29 เก็บมาได้อีก 33 แต้มส่วนทางฝั่งที่มีอย่างซังเปาลีนะฮะตอนนี้อยู่ในลำดับที่ 13 เลยนะครับโดยการได้แข่งมา 20 ครั้งชนะ 6 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปอีก 11 ยิงได้ 18 เสียไป 22 เก็บมาได้อีก 21 แต้ม เฮดเฮด8 ปีให้หลังมานี้พวกเขาเจอมาเพียงแค่ 2 ครั้งเองนะครับ โดยนัดแรกนะฮะซังเปาลีเปิดบ้านเสมอไลซิกนะครับไปที่ 0-0 เมื่อวันที่ 23 เดือนที่ 9 ปี 2024 นะครับ และนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันก็จะเป็นทางฝั่งของไลซิกที่เปิดบ้านถล่มซังเปาลีไปได้ที่ 4-2 เมื่อวันที่ 30 เดือนที่ 10 ของปี 2024 แล้วถ้าเรามาดูผลงาน 10 เกมล่าสุดของเจ้าบ้านไลซิกนะฮะ พวกเขาสามารถชนะไปถึง 4 ครั้งเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 2.5 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 1.7 ลูกต่อเกมนะครับ แต่ว่าทั้ง 10 เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าไปได้เพียงแค่ 4 ครั้ง จบเกมสูงไปอีก 5 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดพวกเขาเพิ่งบุกไปเสมอกับยูเนียนเบอร์ลินนะครับไปที่ 0-0 ส่วนทางฝั่งของซังเปาลีนะฮะ 10 เกมล่าสุดมานี้ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ ชนะไปได้ถึง 4 ครั้งเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 5 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 1.2 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 1 ลูกต่อเกมนะครับ และแถมทั้ง 10 เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินไปได้ถึง 5 ครั้ง จบเกมสูงไปอีก 3 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดพวกเขาเพิ่งเปิดบ้านยันเสมอกับเอาส์บวกนะครับไปที่ 1-1 และถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของไลซิกนะฮะถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ5นัดล่าสุดของพวกเขาสามารถชนะไปถึง 4 ครั้งแล้วก็เสมอไปอีก 1 ครั้ง โดยจะมีชนะแฟรงก์เฟิร์ตนะฮะไปได้ที่ 2-1 แล้วก็ชนะทางด้านของบาร์ติโมนะครับผมในเกมอุ่นเครื่องไปได้อีก 10-0 ชนะเวเดอร์เบเมนไปได้อีก 4-2 แล้วก็ชนะสปอร์ติ้งลิสบอนไปได้อีก 2-1 ส่วนนัดล่าสุดนะฮะพวกเขาก็เปิดบ้านยันเสมอกับทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับไปอีก 2-2 ส่วนทางฝั่งที่แมงซังเปาลีนะฮะผลงาน 5 นัดล่าสุดที่พวกเขาเล่นนอกบ้าน ถือว่าสวนทางกันเลยนะครับพวกเขาสามารถชนะไปได้เพียงแค่2ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้ง โดยจะมีแพ้เลเวอร์คูเซ่นนะครับไปที่ 2-1 ชนะสตุตการ์ดไปได้ 1-0 แล้วก็แพ้กับทางด้านของไฮทัสบาวชไวไปอีก 2-1 นัดต่อมาก็แพ้โบคุมนะครับไปอีก 1-0 แล้วก็ชนะทางด้านของไฮเดนเฮลไปอีก 2-0 สภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับทางฝั่งของเจ้าบ้านไลซิกนะฮะไม่มีรายงานเรื่องตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมจากล่าสุดนะครับส่วนตัวเจ็บตอนนี้จะมีเพียงแค่3รายเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเบนจามินเฮริกอัสซานอูดาโอโกแล้วก็ซาแวร์ชลาเกอร์นะครับส่วนตัวชูโรงของพวกเขาก็จะมีชื่อทางด้านของลูอิสโอเปนตาเบนจามินเชสโกชาวีซิมงดาวิดลอมแล้วก็อามาโดไฮดาร่านะครับส่วนทางฝั่งของซังเปาลีนะครับนัดนี้จะไม่มีชื่อทางด้านของมาโนลิสซาเลกัสแล้วก็มอร์แกนกิวาโลกี้นะครับส่วนตัวชูโรงของพวกเขาก็จะมีชื่อทางด้านของลาลิสกาโอลาดาโปอโฟรยานโนอาไวเฮาส์แล้วก็โยฮันเนสเอ็กซ์ไตน์นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับผมทางฝั่งของซังเปาลีถือว่าเป็นรองกว่าแบบชัดเจนเลยนะครับแต่ว่าผลงาน3นัดล่าสุดที่เกมลีกนะครับพวกเขาสามารถชนะไปถึง2ครั้งแล้วก็เสมอไปอีก1ครั้งเลยนะครับซึ่งสวนทางกับทางด้านของไลซิกเลยนะฮะที่3นัดล่าสุดจากเกมลีกพวกเขาเสมอไป3นัดรวดแล้วผมก็เชื่ออีกด้วยนะครับว่าทางฝั่งของซังเปาลีนัดนี้น่าจะไม่กลับบ้านเป็นมือเปล่านะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมขอรองมาหน้าของซังเปาลีนะครับที่1เมตร ต่อมาในคู่ที่5นะฮะในศึกของเกาโชเซนาอิตาลีนะครับโดยที่เป็นทางด้านของลาซิโอเปิดบ้านเจอกับมอนซาในเวลา3ทุ่มตรงแฮนดิแคปแรกจะเปิดทางด้านของลาซิโอนะครับตอนที่เมตร25ราคา2นะครับไป1กิ๊กที่1เมตรครึ่งและกำแพงสูงต่ำที่2เมตรครึ่งถึงกับ3เมตร โดยปัจจุบันนะครับผมเจ้าบ้านลาซิโอตอนนี้อยู่ในลำดับที่6เลยนะฮะโดยการที่แข่ง23ครั้งชนะ13เสมอ3แล้วก็แพ้อีก7ครั้งยิงได้40เสียไป31เก็บมาได้อีก42แต้มส่วนฝั่งของมอนซ่านะครับผมเป็นบ๊วยของตารางเลยนะครับโดยการที่พวกเขาแข่งไป23ครั้งชนะได้เพียงแค่2ครั้งเสมอ7และก็แพ้อีก14ยิงได้20เสียไป34เก็บมาได้อีก13แต้ม เฮดเฮด8ปีให้หลังวันนี้ว่าเขาเจอมาถึง5ครั้งเลยนะครับแล้วก็จะเป็นฝั่งของลาซิโอที่สามารถชนะไปถึง3ครั้งเสมออีก2ครั้งนะครับโดยนัดล่าสุดลาซิโอก็บุกไปชนะทางด้านของมอนซาได้ที่ 1-0 เมื่อวันที่11เดือนที่11ของปี2024นะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะครับผมมอนซาก็เปิดบ้านยันเสมอลาซิโอไปได้ที่ 2-2 เมื่อวันที่4เดือนที่5ของปี2024นะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน 10 เกมล่าสุดจากฤดูกาลของเจ้าบ้านลาซิโอนะฮะพวกเขาสามารถชนะไปเพียงแค่4ครั้งนะครับเสมอ2แล้วก็แพ้ไปอีก4ครั้งและโดยเฉลี่ยยิงที่ 1.3 ลูกต่อเกมเสียประตูที่ 1.6 ลูกต่อเกมแถมทั้ง10 เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินไปได้เพียงแค่4ครั้งวัดวาไปอีก1ครั้งนะครับจบเกมสูงไปอีก6ครั้งซึ่งนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปเฉือนชนะไกอารี่นะฮะได้ที่ 2-1 ส่วนทางฝั่งของมอนซ่านะครับผมโอ้โหถือว่าเละเทะเป็นขี้เลยครับโดย10 เกมของพวกเขาสามารถชนะไปเพียงแค่1ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก9ครั้งเลยนะฮะถือว่าน่าเป็นห่วงและโดยเฉลี่ยยิงที่ 0.8 ลูกต่อเกมเสียประตูที่ 2.1 ลูกต่อเกมนะฮะทั้ง10 เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินไปได้เพียงแค่1ครั้งจบเกมสูงไปอีก8ครั้งโดยนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้เวโรนาไปในครับที่ 1-0 ส่วนผลงานในบ้านของลาซิโอนะครับผมแอบดูขี้เหร่ไปบ้างนะฮะชนะไปเพียงแค่1ครั้งเสมอ2แล้วก็แพ้ไปอีก2ครั้งนะครับผมจาก5นัดล่าสุดโดยจะมีแพ้อินเตอร์มิลานที่ 6-0 เสมออตาลันตาอีก 1-1 แล้วก็เสมอโคโม่ไปอีก 1-1 นัดต่อมาก็ชนะทางด้านของเรอัลโซเซดาดนะครับไปได้อีก 3-1 แล้วก็แพ้กับทางด้านของฟิออเรนติน่าไปอีก 2-1 นะฮะส่วนทางฝั่งของมอนซ่านะครับโอ้โห5นัดล่าสุดที่เขาเล่นนอกบ้านก็ยังเละเหมือนเดิมเลยนะฮะโดย5นัดล่าสุดของเขาแพ้ไป5นัดรวดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่บุกไปแพ้โบโลญญาที่ 4-0 แพ้เลเช่อีก 2-1 แพ้ปาม่าอีก 2-1 แล้วก็แพ้โบโลญญาอีกครั้งนะครับผมในเกมลีกอีก 3-1 ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านก็บุกไปแพ้กับเจโนที่ 2-0 สภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับทางฝั่งของเจ้าบ้านลาซิโอนัดนี้จะไม่มีชื่อทางด้านของเอลซิสฮูไซนะครับผมนักเตะใหม่นะครับผมที่มีอาการบาดเจ็บจากนัดล่าสุดและตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของวาเลนติน กาเยสตานอส ออสเตียซักคันยี่บูไลเดียแล้วก็กุสตาฟอิซักเซนนะครับส่วนทางฝั่งมอนซ่านะฮะไม่มีรายงานเรื่องตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนัดล่าสุดนะครับและแถมพวกเขาจะได้ตัวทางด้านของอเล็กซานโดเบียงโคพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งนะฮะและแถมพวกเขาจะเสียผู้เล่นไปอีกหลายรายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของวาเลนบงโต ที่ย้ายไปอยู่กับเอซีมิลาน ดานิเอล มาร์ตินีก็ไปเซ็นสัญญากับอาตาลันตานะครับ ส่วนทางด้านของบาโบมาลีก็ย้ายไปอยู่กับฟิออเรนติน่า มิลานยูริสก็ย้ายไปอยู่กับปาม่า ส่วนทางด้านของมิโก้มาริสนะฮะ จะย้ายไปอยู่กับเวเนเซียในรูปแบบยืมตัวนะครับ ส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของดานิเอลโมตาซิเวียกองมูล่านะครับ ชื่อยาวมากเลยนะฮะ แพทริกซูเรีย จอร์จอคิเลียโคปูลอส แล้วก็อเล็กซานโดเบงโคนะฮะ ตามชื่อเสียงนะครับทางฝั่งของลาซิโอถือว่าดูดีกว่านะครับ แต่ว่าผลงานช่วงหลังมานี้ถือว่า drop ลงไปพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยว5นัดล่าสุดของพวกเขาสามารถชนะไปเพียงแค่2ครั้ง ส่วนทางฝั่งของมอนซ่านะฮะโอ้โห น่าเป็นห่วงพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยว7นัดล่าสุดจากเกมนอกบ้านนะครับ พวกเขาไม่สามารถชนะใครมาได้7นัดติดนะฮะ และแถมตอนนี้นะครับผมตัวนักเตะของพวกเขาก็ถือว่าย้ายออกไปเยอะพอสมควรเลยนะครับ แล้วผมก็เชื่อว่าประสิทธิภาพน่าจะลดลงไปอย่างมากเลยนะฮะ อย่างไรสำหรับคู่นี้ผมขอต่อมาด้านของลาซิโอนะครับที่เมตร25แล้วมาต่อคู่ที่ 6 นะฮะ ไปคู่ดึกสุดของรายการเกาโชเซเรียอาเลยนะครับ โดยจะเป็นทางด้านของนาโปลีเปิดบ้านเจอกับโอดิเนเซ่ในเวลาตี 2:45แฮนดิแคปแรกเปิดให้ทางด้านของนาโปลีนะครับตอนที่เมตร25ราคา2และลงไป1กิ๊กอยู่ที่ 1 เมตร และกำแพงสูงต่ำที่2เมตร25ถึง2เมตรครึ่ง โดยปัจจุบันนะครับผมทางด้านของเจ้าบ้านนาโปลีตอนนี้พวกเขาเป็นจ่าฝูงนะฮะ โดยการได้แข่งมา23 ครั้งชนะ 17 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้ง ยิงได้ 38 เสียไป 16 เก็บไปได้อีก 54 แต้ม ส่วนทางฝั่งทีมอย่างอูดิเนเซ่นะครับผมพวกเขาอยู่ในลำดับที่ 10 โดยการได้แข่ง 23 ครั้งชนะ 8 เสมอ 5 และก็แพ้ไปอีก 10 ยิงได้ 28 เสียไป 36 เก็บมาได้อีก 29 แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังมานี้เจอมาถึง 14 นัดเลยนะครับแถมยังเป็นทางฝั่งของนาโปลีที่ชนะไปได้ถึง 11 ครั้งเสมอไปอีก 3 โดยนัดล่าสุดนะฮะนาโปลีก็บุกไปถล่มทางด้านของอูดิเนเซ่นะครับที่ 3-1 เมื่อวันที่ 15 เดือนที่ 12 ปี 2024 นะครับแต่ว่านัดก่อนหน้านั้นนาโปลีก็บุกไปเสมอกับอูดิเนเซ่ที่1-1 เมื่อวันที่ 7 เดือนที่ 5 ของปี 2024 นะฮะ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน 10 เกมล่าสุดจากต้นการของเจ้าบ้านนาโปลีนะครับถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับพวกเขาชนะไปถึง 7 ครั้งเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้ง และโดยเฉลี่ยยิงที่ 1.8 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 1 ลูกต่อเกม แถมทั้ง 10 เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าไปได้ถึง 5 ครั้งวัดวาไปอีก 2 ครั้งนะครับจบเกมสูงไปอีก 6 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดพวกเขาเพิ่งบุกไปเสมอกับโรม่ามานะฮะที่1-1 ส่วนทางฝั่งของอูดิเนเซ่นะครับโดยผลงาน 10 เกมของเขาถือว่ายังโอเคอยู่นะฮะชนะไปได้ 3 ครั้งเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปอีก 4 ครั้ง และโดยเฉลี่ยยิงที่ 1.2 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 1.7 ลูกต่อเกม ทั้ง 10 เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินไปได้ถึง 4 ครั้งวัดวาไปอีก 1 ครั้งนะครับจบเกมสูงไปอีก 7 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านเฉือนชนะเวเนเซียไปนะครับที่ 3-2 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของนาโปลีนะฮะยังถือว่ายอดเยี่ยมอยู่เช่นเคยนะครับเดี๋ยว5นัดล่าสุดของพวกเขาชนะไปได้ถึง 4 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้ง โดยจะมีชนะโรม่าที่ 1-0 แพ้ลาซิโอไปอีก 1-0 ชนะเวเนเซียไปได้อีก 1-0 แล้วก็ชนะเวโรนาไปได้อีก 2-0 ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะครับพวกเขาก็เปิดบ้านชนะยูเวนตุสไปได้ที่ 2-1 เรามาดูทางด้านของอูดิเนเซ่ก่อนนะครับโดยผลงาน 5 นัดล่าสุดที่พวกเขาเล่นนอกบ้านก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะชนะไปได้ถึง 2 ครั้งเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้ง โดยจะมีชนะมอนซ่าที่ 2-1 แล้วก็แพ้อินเตอร์มิลานไปอีก 2-0 ชนะฟิออเรนติน่าไปได้อีก 2-1 แล้วก็เสมอกับเวโรนาไปอีก 0-0 ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านก็บุกไปแพ้กับโคโมแบบเละเทะเลยนะฮะที่4-1 สภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับทางฝั่งของเจ้าบ้านนาโปลีนะครับจะมีตัวเจ็บเพียงแค่1รายเองนะฮะโดยไปทางด้านของมาติอัสโอลิเวล่าแล้วก็จะมีแข้งใหม่อีก2รายนะครับโดยไปทางด้านของโนอาโอคาฟอร์ที่ย้ายมาจากมิลานแล้วก็ฟิลิปบิลลิงนะฮะที่ย้ายมาจากบอร์นมัธนะครับส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของดาวิดเนเลสโรเมลูลูกากูมาเตโอโปลิตาโนสกอตแม็กโทมิเนแล้วก็สตานิลาฟโรบอตกานะครับส่วนทางฝั่งทีมงานอูดิเนเซ่นะฮะไม่มีรายงานเรื่องตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนัดล่าสุดนะฮะและแถมวันนี้พวกเขามีข่าวดียกใหญ่เลยนะครับโดยการที่พวกเขาจะได้ตัวทางด้านของเลาตาโร จานเนตติ คิงลี่ เอฮิซิบูอเอซาลากาหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งนะครับผมส่วนทางฝั่งของเยสเปอร์คาสตอมก็พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งนะครับและตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของโลเรนโซ ลูก้า ฟอรองโตแวงอัสซาน กามาล่า มาติน ปาเยโล แล้วก็ซันนี่ ลอบลิสนะครับ ถ้าเอาจริงๆนะครับผมทางฝั่งของนาโปลีถือว่าเล่นในบ้านได้ดีมากๆเลยนะฮะ โดยผลงาน 5 นัดล่าสุดที่พวกเขาเล่นในบ้านสามารถชนะไปถึง 4 ครั้ง แต่ว่าจะเป็นการเฉือนชนะซะส่วนใหญ่เลยนะครับ ส่วนทางฝั่งทีมอย่างอูดิเนเซ่นะฮะผลงาน 5 นัดล่าสุดที่พวกเขาเล่นนอกบ้านก็ถือว่าไม่ให้ดูขี้เหร่เลยนะครับ โดยการที่พวกเขาสามารถชนะไปถึง 2 ครั้ง เสมอไปอีก 1 ครั้งนะครับ แล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้ง และโจทย์ที่เปิดมาให้ในวันนี้นะฮะผมมองว่าน่าจะแอบยากเกินไปนะครับสำหรับทางด้านของนาโปลียังไงสำหรับคู่นี้ผมขอรองมาทางด้านของอูดิเนเซ่นะครับที่เมตร25เรามาต่อคู่ที่ 7 นะครับผมในศึกของลาลีกาสเปนนะครับ โดยจะเป็นทางด้านของเรอัลโซเซดาดเปิดบ้านเจอกับเอสปันยอนในเวลาเที่ยงคืนครึ่งแฮนดิแคปแรกเปิดให้ทางด้านของโซเซดาดนะครับตอนที่ 1 เมตร และค่า2นั้นต้องไป1กิ๊กที่เกือบ 1 เมตร และกำแพงสูงต่ำนะครับอยู่ที่2เมตรถึง2เมตร25โดยปัจจุบันนะครับผมเจ้าบ้านโซเซดาดตอนนี้พวกเขาอยู่ในลำดับที่ 11เลยนะฮะ โดยการที่แข่งไป 22 ครั้งชนะ 8 เสมอ 4 แล้วก็แพ้ไปอีก 10 ครั้ง ยิงได้ 18 เสียไป 19 เก็บมาได้อีก 28 แต้ม ส่วนทางฝั่งเอสปันยอนนะครับผมรั้งท้ายมาลำดับที่ 17 เลยนะครับ โดยการที่แข่งไป 22 ครั้งชนะ 6 เสมอ 5 แล้วก็แพ้ไปอีก 11 ครั้ง ยิงได้ 21 เสียไป 33 เก็บมาได้อีก 23 แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอมาถึง 11 ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นทางฝั่งของโซเซดาดที่สามารถชนะไปถึง 8 ครั้ง เอสปันยอนชนะไปได้อีก 3 ครั้ง โดย 4 นัดล่าสุดที่เจอกันก็จะเป็นทางฝั่งของเรอัลโซเซดาดที่สามารถชนะไปถึง 4 นัดรวด โดยนัดล่าสุดเรอัลโซเซดาดก็บุกไปชนะเอสปันยอนในที่ 1-0 แล้วถ้าเรามาดูผลงาน 10 เกมล่าสุดจากธุรกิจของเจ้าบ้านเรอัลโซเซดาดนะครับ พวกเขาสามารถชนะไปถึง 5 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 5 ครั้ง ถือว่าครึ่งๆเลยนะครับ และโดยเฉลี่ยยิงที่ 1.2 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 1.2 ลูกต่อเกมเช่นเดียวกันนะฮะ แถมทั้ง 10 เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินมาได้เพียงแค่ 5 ครั้ง จบเกมสูงไปอีก 4 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านชนะโอซาซูน่าไปนะครับที่ 2-0 ส่วนทางฝั่งเอสปันยอนนะครับ โดย 10 เกมล่าสุดของเขาถือว่าโอเคเลยนะครับ ชนะไปได้เพียงแค่ 3 ครั้ง แต่ว่าเสมอไปถึง 4 ครั้ง แล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 0.7 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 0.8 ลูกต่อเกม แต่ว่าทั้ง 10 เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินมาได้เพียงแค่ 3 ครั้ง วัดวาไป 2 แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 1 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดพวกเขาเมื่อเปิดบ้านชนะเรอัลมาดริดไปนะครับที่ 1-0 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเรอัลโซเซดาดนะฮะ โดย 5 นัดล่าสุดวันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ ชนะไปถึง 4 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้ง โดยจะมีชนะเบียริวที่ 1-0 ชนะลาโยไปอีก 3-1 แล้วก็แพ้กับเกตาเฟ่ไปอีก 3-0 ชนะ PAOK ซาโลนิก้าไปได้อีก 2-0 แล้วก็ชนะโอซาซูน่าไปได้อีก 2-0 นะฮะ เรามาดูหน้าของเอสปันยอนก่อนนะครับ โดยผลงาน 5 นัดล่าสุดที่พวกเขาเล่นนอกบ้านแอบดูขี้เหร่ไปบ้างนะฮะ ชนะไปได้เพียงแค่ 1 ครั้ง เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้งนะครับ โดยจะมีแพ้บาบาสโตที่ 2-0 แพ้เกตาเฟ่ไปอีก 1-0 แล้วก็แพ้ลาสปามัสไปอีก 1-0 นะฮะ นัดต่อมาก็เสมอกับเซบีย่าไปอีก 1-1 แล้วก็ชนะทางด้านของซาบาเตในเกมอุ่นเครื่องไปอีก 1-0 สภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับ ทางฝั่งของเจ้าบ้านเรอัลโซเซดาดนะครับผม ณ ตอนนี้นะครับพวกเขาไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนแม้แต่รายเดียวเลยนะฮะ แต่ว่าจะมีเช็คฟิตอยู่1รายนะครับ โดยจะเป็นทางด้านของฮามารีตาโอเล่ที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาซ้อมได้อีกครั้งนะครับ ส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของมิเกลโอยาคาเบล บาอิสแมนตี้ ลูกาซูซิส เซคิโอโกเมส แล้วก็ทาเคฟุสะคุโบะนะครับ ส่วนทางฝั่งเอสปันยอนนัดนี้จะไม่มีชื่อทางด้านของคาร์ลอสโรเมโรนะครับที่ติดโทษแบนเข้ามา ส่วนทางฝั่งของโคเซ่กาเกล่าแล้วก็ปาโบลามอนยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับ ส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของเปาโลซาโน โรเบโต เฟรนเดส อัลบาโล เตเคโล แล้วก็อาเล็กคาวนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับผมทางฝั่งของเจ้าบ้านเรอัลโซเซดาดนะฮะถือว่าพวกเขาเล่นในบ้านได้ดีพอสมควรเลยครับส่วนทางฝั่งเอสปันยอนนะฮะโดย 5 นัดล่าสุดจากทุกรายการพวกเขาสามารถชนะไปถึง 3 ครั้งแล้วก็เสมอไปอีก 2 ครั้งนะครับถือว่าตอนนี้พวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะฮะแต่ว่าผลงานนอกบ้านถือว่าน่าเป็นห่วงเลยนะครับโดย 10 เกมล่าสุดพวกเขาแพ้ไปถึง 8 นัดเลยนะฮะยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอต่อมาหน้าของเรอัลโซเซดาดนะครับที่เกือบ 1 เมตร และเราก็มาถึงคู่สุดท้ายแล้วนะครับผมในคู่ที่ 8 ของเราโดยจะเป็นทางด้านของเซบีย่าเปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนานะครับในเวลาตี 3ตรงแฮนดิแคปแรกเปิดให้ทางด้านของบาร์ซ่านะครับตอนที่เมตร25ราคา2ไหลลงไป1กิกนะครับอยู่ที่1เมตรและกำแพงสูงต่ำที่3เมตรถึง3เมตร25โดยปัจจุบันเจ้าบ้านเซบีย่านะฮะตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 12 เลยนะครับโดยการได้แข่ง22 ครั้งชนะ 7 เสมอ 7 แล้วก็แพ้ไปอีก 8 ครั้งยิงได้24 เสียไป 30 เก็บมาได้อีก 28 แต้มส่วนทางฝั่งบาร์ซ่าตอนนี้อยู่ในอันดับที่3นะครับโดยการที่พวกเขาแข่งไป 22 ครั้งชนะ 14 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปอีก 5 ครั้งยิงได้ 60 เสียไป 24 เก็บมาได้อีก 45 แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอมาถึง 20 ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นฝั่งบาร์ซ่าที่สามารถชนะไปถึง 14 ครั้งเสมอ 4 เซบีย่าชนะไปอีก 2 ครั้ง เดี๋ยว 6 นัดล่าสุดที่เจอนะฮะ ก็จะเป็นฝั่งบาร์ซ่านะครับที่เหมาชนะไปได้ 6 นัดรวด เดี๋ยวนัดล่าสุดนะฮะบาร์ซ่าก็เปิดบ้านถล่มเซบีย่านะครับไปได้ที่ 5-1 เมื่อวันที่ 21 เดือนที่ 10 ของปี 2024 แล้วถ้าเรามาดูผลงาน 10 เกมล่าสุดของเจ้าบ้านเซบีย่านะครับถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะ โดยการที่พวกเขาชนะไปได้ถึง 3 ครั้งเสมอ 4 แล้วก็แพ้ไปอีก 3 โดยเฉลี่ยยิงที่ 1.5 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 1.7 ลูกต่อเกมนะครับ และแถมทั้ง 10 เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินมาได้ถึง 4 ครั้ง วัดวาไปอีก 1 ครั้ง แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 5 ครั้ง นัดล่าสุดเพิ่งบุกไปเสมอกับเกตาเฟ่นะครับที่ 0-0 ส่วนทางฝั่งบาร์ซ่านะครับผมโดยผลงาน 10 เกมล่าสุดของพวกเขาถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับชนะไปได้ถึง 8 ครั้งแล้วก็เสมอไปอีก 2 ครั้ง ถือว่าพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะฮะและโดยเฉลี่ยยิงอยู่ที่ 3.7 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 1.1 ลูกต่อเกม ทั้ง 10 เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินไปได้ถึง 7 ครั้งเลยนะครับ จบเกมสูงไปอีก 6 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปถล่มบาเลนเซียนะครับได้ที่ 5-0 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเซบีย่าเดี๋ยว 5 นัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าดูดีเลยนะครับ ชนะไปได้ถึง 2 ครั้งแล้วก็เสมอไปอีก 3 ครั้ง โดยจะมีชนะลาโยที่ 1-0 แล้วก็เสมอโอซาซูน่าไปอีก 1-1 ชนะเซลตาบิโก้ไปได้อีก 1-0 แล้วก็เสมอบาเลนเซียไปอีก 1-1 เสมอเอสเปนยอนไปอีก 1-1 นะครับ เรามาดูหน้าของบาร์ซ่าก่อนนะครับ โดยผลงาน 5 นัดล่าสุดที่พวกเขาเล่นนอกบ้าน ถือว่ายังยอดเยี่ยมอยู่เช่นเคยนะฮะ ชนะไปได้ถึง 4 ครั้งแล้วก็เสมอไปอีก 1 ครั้งนะครับ โดยจะมีถล่มทางด้านของบาบาสโตที่ 4-0 ชนะบิลเบาไปได้อีก 2-0 แล้วก็เสมอเกตาเฟ่ไปอีก 1-1 ชนะเบนฟิก้าไปได้ 5-4 แล้วก็บุกไปถล่มทางด้านของบาเลนเซียที่ 5-0 สภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับทางฝั่งของเจ้าบ้านซีบียานะครับผมนัดนี้จะไม่มีชื่อทางด้านของโคเซ่อังเคลกาโมนาเนื่องจากติดโทษแบนเข้ามานะครับแล้วก็จะมีตัวเจ็บค้างสต็อกอีกหนึ่งรายโดยจะเป็นทางด้านของตองกี้เนียนซูส่วนตัวชูโรงของพวกเขานะฮะก็จะมีชื่อทางด้านของโดดี้ลูเกบาคิโออิซักโรเมโรลูเบนวากัสแล้วก็ชิเบลโซนะครับเรามาดูทางด้านของบาซ่าก่อนนะครับไม่มีรายงานเรื่องตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มสำหรับนัดล่าสุดนะฮะส่วนตัวชูโรงของพวกเขาก็อยู่กันครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ลามินยาเมาลาฟินยาแล้วก็กาบี้นะครับ สำหรับคู่นี้นะฮะทางฝั่งทีมอย่างบาซ่านะครับงานของพวกเขาถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับโดย10 เกมล่าสุดวันนี้พวกเขาสามารถชนะไปถึง 8 ครั้งแต่ว่าเรามาดูผลงานจากเกมลีกนะครับโดย5นัดล่าสุดพวกเขาสามารถชนะไปเพียงแค่1ครั้งเองนะครับส่วนทางฝั่งของเซบีย่านะฮะผลงานของพวกเขาก็ถือว่าน่าเป็นห่วงพอสมควรเลยครับโดย6นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาสามารถชนะไปเพียงแค่1ครั้งและแถม head to head 6นัดล่าสุดที่เจอนะฮะก็จะเป็นทางฝั่งบาซ่านะครับที่สามารถชนะมาได้ตลอดเลยนะครับและผมก็เชื่ออีกด้วยนะฮะว่าคู่นี้พวกเขาน่ายิงผ่านไม้กั้นไม่ได้นะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอเชียร์ที่สกอร์สูงนะฮะที่3เมตร เป็นยังไงบ้างผม8คู่ที่ผมหยิบมาฝากในค่ำคืนแบบนี้นะฮะและถ้าหากว่าคู่ไหนถูกใจสามารถหยิบใส่ตะกร้าไปได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมเก็บไปคิดพิจารณาอีกทีนึงนะฮะสำหรับ8คู่ที่ผมหยิบมาฝากนะครับผมเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะฮะโดยที่คู่แรกผมต่อวูฟแฮมตันนะครับที่ครึ่งเมตรคู่2ต่อลิเวอร์พูลไปที่2เมตรและคู่ที่3ต่อแอสตันวิลล่านะครับไปที่เกือบ1เมตรส่วนคู่ที่4ผมลองซังเปาลีนะครับไปที่1ลูกและคู่ที่5ต่อลาซิโอไปที่เมตร25ส่วนคู่ที่6ผมลองอูดิเนเซ่นะครับไปที่เมตร25และคู่ที่7ต่อเรอัลโซเซดาดนะครับไปที่เกือบ1เมตรส่วนคู่สุดท้ายคู่ที่8คู่เซบีย่านะครับผมเชียร์ไปที่สกอร์สูงนะครับที่3เมตร แล้วก็ก่อนจะปิดคลิปกันไปนะครับผมฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะยังไงสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านดูบอลกันให้สนุกทั่วหน้าแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ